ผมว่าร้านอาหารพี่อีประสบความสำเร็จคนเต็มทุกวันอย่างเงี้ยมันต้องมีเคล็ดลับไม้ตายที่มันไม่เหมือนว่ากูไปเปิด
ครับ
Google แล้วมึงแบบทำได้เหมือนกัน
ครับ คืออืม
มันอาจจะเป็นการเลือกวัตถุดิบหรือวิธีการปรุงรส
อืมครับต้องออกตัวไว้ก่อนคืออาหารอีสานเราจะไม่ค่อยมีพิธีการเยอะมันจะเรียบง่ายแต่ไม่ได้มักง่าย
อ่ะ แต่มันจะต้องมีกรรมวิธีไหม
นี
วันนี้ต้องไป่ดูกรรมวิธีไป
อ่า
let's go เดี๋ยวไปเข้าครัวดูกันนะ
ไป มันเหมือนสุกโดยวิธีธรรมชาติเนาะสุกโดยมะนาวไปเลยอ่า
มันเหมาะกับเบียร์มาก
เราก็ไม่หาแดกไม่อยู่แล้ว
แต่ต้องต้องเผ็ดกว่านี้นะได้อยู่
อืมจากใจนะนี่คือจานแรกที่กินแบบน้ำหมักน้ำคำอ่ะ
ไม่ได้อวยนะ
ขอบคุณเชฟมากครับขอบคุณเชฟครับ
จริงพี่อร่อยจริงไม่เคยคิดว่ามันจะอร่อยด้วยเนี่ย
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้เกิดการล้อเลียนแบบได้น้องๆหนูทั้งหลายควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ดื่มเก๊กฮวยบูดน้อยๆ
จบไป เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ
ทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้อเฮ้อ สวัสดีครับ
ทำอะไรกันเนี่ย มันต้องมีเพลงด้วยเหรอพี่
อ้าวต้อนรับขนาดนี้เชฟมาขนาดนี้
ไอเพลงเมื่อไหร่เนี่ยมึงดูฝั่งโน้นนี่นะนะนะ
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ยป้านรถคืองามแท้ถอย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  โบกโบกเต้ยโบก ถอยถอยถอย
สวัสดีครับโอ้พี่สวัสดีครับโอ้ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยโอ้โ
สวัสดีครั บ
สวัสดีค่ะ
ห นี่มาขอสูตรเขานะเขาจะทำขนาดนี้เฮ้ยมึงดูดิ
เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยได้รับเกียรติจากเชฟโน้ตนะครับ
ค่ะ
มาครัวสแตกแดกตับ
จ้ะ
ที่เราต้องไม่ใช่มันไม่ใช่ช่องเรานะเนี่ย
ผมต้องพูดว่าผมอ่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับที่พี่ต้อนรับผม
ช่องเราโอ้ย
มาให้ผมมาร้านพี่เพราะว่า
นี่นี่พาน้องๆมาต้อนรับเลยมามาน้องฟางมาลูกไป
โอ้ขอบคุณครับ นี่น้องทำอะไรกันครับเป็นน้องๆเนี่ย
นี่ก็คือจ้างเป็นเอ็กต้ามาต้อนรับพี่เลยมาดูแลพี่แบบเพราะว่าผมไปร้านพี่พี่ดูแลอย่างดีเออ
เอาเป็นจริงไหม
อืม
นี่คือน้องฝึกงานของร้านเขา แต่มาพร้อมกันด้วย เออคุณสมบัติคืออะไรครับถ้าเกิดว่าคนอยากมาฝึกงาน
เด็กฝึกงานก็ต้องต้องลำเป็น
จ้ะ
ลำเป็น
อะไรนะเป็นยังไง
ถึงเนื้อถึงตัว สามารถแบบไม่ใช่ถึงเนื้อจับเนื้อได้จับเนื้อได้จับตัวอื่นได้
เอ
อ๋อ
ถึงเนื้อถึงตัว
อ
ถ้าเขาถามกูทำไมยายตอบวะ
เอาก็ตอบเพราะยายก็เพิ่งสัมผัสมาเมื่อคืนนี่
สัมผัสอะไร
เออดูไข่กันแบบอือหือ
ไข่อะไร
ไข่ที่บอกว่าไข่อึ่งไง
ไข่อึงจะต้อง
อ๋ อ
จะต้องลำเป็นร้องเพลงได้
จ้า
บ้าได้สวยได้ทุกอย่างเลย
จ้า
โอ้โห
ผมนี่คัดมากับมือ
คัดยังไง
คัดยังไงเออคัดยังไงกัน
ผมก็จับมืออย่างนี้เออคัดเออดูลายมงลายมือโอ้ยนี่ถ้าอย่างเงี้ย
โอ้ยเยี่ยมมือลอกนะ
ถ้าอย่างเงี้ย
ทำ
โอ้โห
ทำตั้งแต่เช้าไง
อะ
ทำตั้งแต่เช้าจนมือลอกหมดแล้วนี่จ้า
โอ้ย
อ๋อคัดมา
ทำทุกอย่างค่าตัวเท่าเดิม
ยัดเปียดเอ้ย
ค่าตัวเท่าเดิม
จ้า
อ๋อค่าตัวไม่ใช่ค่าตรวจ
บ้าน
ทำไมทีมงานพี่ร้องไว้อะมันเหมือนกันเหรอ
บ้านผมไม่มีพี่พี่ดูทีมงานผมเลยดูหัวเป็นงั้นอ่ะใครจะเลือกมา
นี่ก็คัดมาแล้วคัดทิ้งมา
วันนี้มา
อ่า
ร้าน
ยังไงยังไงเชฟวันนี้
เออร้อนเออร้อนหน่อย
โอ้ทางนี้ทางนี้เชฟ
เออ
คือรายการเชฟนี่คือไปต้องมี
ไป
ไปเอาสูตรไปทำ
ผมมาหาพี่อีทเพราะเรื่องเดียวร้านผมเนี่ยผมเป็นเชฟทำอาหารทะเล
ครับ ครับ
คนดูช่องผมเนี่ยเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยมาเอาสูตรอาหารอีสาน
ครับ
local local หน่อย
ร้านนี้ไม่ใช่อีสาน local
ยังไง
เป็นอีสานโลเลโลเลว่าจะเข้าดีหรือเปล่าวะ
ทำไมอ่ะ
ตายห่าแล้วมุกไปไปทางไม่ดีแล้ว ยาย
เราจะ
ยาย
มุกอะไรวะเนี่ย
กล้าทำ
ยายไม่ค่อยได้เติมช่วงนี้
เราจะกล้าอะไรนะ
ยายไม่ค่อยได้เติม
ยายไม่เธอ
ไม่ค่อยเติม
พี่โน้ตบอกว่ายายเวลามึงไม่ดื่มเนี่ยมึงเหมือนคนไม่สดชื่นเลยนะ
เออ มึง
อย่างนี้ต้องเปิดซะแล้ว
เอาไหมล่ะ
เปิดแล้ว
คุณถามใคร
เอาเลยไหมเปิดเลยไหมล่ะ
เปิดเลย
จะเปิดให้
ไม่เปิดเลย
ยายไปทางนั้นทางเดียวแล้วยายไม่ต้อง
ไม่ทางนี้ทางเดียวไม่ผมอ่ะผมคิดอยู่นานกับน้องๆว่าโอ้ระดับเชฟมาเนี่ยเราจะกล้าทำอะไรดีแล้วผมก็เลยโทรไปถามเชฟบอกว่าเอาแบบ local local แบบบ้านๆนี่แหละเผื่อพี่ๆน้องๆที่เป็นคนแบบที่ยังไม่มีอาชีพเวลาเขาดูแล้วเขาสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้
ผมว่าร้านอาหารพี่อีประสบความสำเร็จคนเต็มทุกวันอย่างเงี้ยมันต้องมีเคล็ดลับไม้ตายที่มันไม่เหมือนว่ากูไปเปิด
ครับ
Google แล้วมึงแบบทำได้เหมือนกัน
ครับ คือ
จ้ะ
มันอาจจะเป็นการเลือกวัตถุดิบ
อืม
หรือวิธีการปรุงรสหรือวิธีอะไรวันนี้ก็ขอบคุณพี่ลูกพี่ลูกนางอุตส่าห์แจกสูตรมาให้แน
อืมครับครับ โอ้ผมต้องขอบคุณ
่
ต้องต้องต้องออกตัวไว้ก่อนคืออาหารอีสานมันจะเป็นคล้ายๆอาหารอีสานเราจะไม่ค่อยมีพิธีการเยอะมันจะเรียบง่ายแต่ไม่ได้มักง่ายเพราะอะไรเพราะว่าคนอีสานสมัยก่อนเนี่ยเวลาไปไร่ไปนาเขาทำอาหารเขาจะต้องทำให้แข่งกับเวลาเพราะฟ้าฝนมันตกมาเนี่ยเขาต้องรีบไม่ใช่ว่าจะมาละ
ครับ ฮะ อ๋อ
ละเมียดละไมค่อยๆกว่าจะได้กินไม่ใช่คนอีสานบ้านผมอย่างเช่นว่าส่วนมากก็จะมีต้มมีอ่อมมีแกง
ต้มกับอ่อมกับแกงแตกต่างกันยังไง
อ่า ตอนก็คือชิ้นนะ
เหรอ
ตอนก็คืออยู่ใต้น้ำ
เหรอ
แกง
ถ้าต้มนะน้ำต้องท่วมตอนแกงก็คือน้ำต้องอยู่ใต้ตอนนิดนึงถ้าอ่อมก็คือน้ำก็อยู่อยู่ข้างล่างตอนลึกๆเลยถ้า
ตบมือ
คุกคิก ถ้าหมกนี่ก็คือน้ำ
ไม่มีเลย
น้ำนิดหน่อยข้างหลัง
ผมเป็นมะขมยังไม่รู้เลยพี่เอาจริงแป้งสุดยอดว่ะ
เวลาน้ำท่วมเนี่ยเขาเรียกน้ำต้มไหมน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยน้ำต้มกรุงเทพไหม
นี่กำลังบอกเชฟว่านั่นแหละจะบอกพี่ๆน้องๆว่าคือมันจะง่ายๆอย่างก้อยทำไมก้อยมาจากไหนก็คือเขาคั่วพริกน้ำปลาสมัยก่อนน้ำปลายังไม่มีก็กินข้าวคั่วพริกเกลือเสร็จแล้วนะสมัยก่อนนะมันคือแบบนี้เลยเรารีบทำแต่ว่าเนื้อมันต้องเนื้อมันต้องสดสะอาดสมัยก่อนชูรสก็ยังไม่มีนะ
อ๋อ อ่าช่วงนี้มี
น้ำปลาก็ไม่มีนะ
อ่า
มีเกลือพริกก็คั่วแล้วก็ก็คั่วอย่างเงี้ยนี่คือความเรียบง่ายใส่ใส่หอมแล้วก็สุกเลยเสร็จเลย
พริก แต่มันแต่มันจะต้องมีกรรมวิธีไหม
นี
วันนี้ต้องไป่ดูกรรมวิธีไป
อ่า
let's go เดี๋ยวไปเข้าครัวดูร้าน
ไป ครับครับ
ร้านนี้ใหญ่มากนะบอกก่อนมีสามโซนนะครับไป let's go ลูกพี่วันนี้เมนูอะไร
เป็นเมนูง่ายๆอย่างที่บอกมันง่ายๆแต่เราไม่ได้มักง่ายง่ายๆเลยคือคนอีสานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่คู่กับเราก็คือก้อยมะนาว
อ่า ก้อยมีก้อยอะไรบ้างพี่
อ่าก้อยราชวิน มี
ก้อย
อันนั้นดาราอันนี้อาหาร
อ๋อ
ก้อยมะนาวกับก้อยขม
ก้อยมะนาวก้อยขมต่างกันยังไง
ถ้าก้อยขมเขาก็ใส่ดีใส่เพี้ยใส่พวกนี้แต่ใส่มะนาวไม่ได้เพราะถ้าใส่มะนาวมันตัดทันที
อ่า คือรสชาติมันจะไม่ออกเปรี้ยวเลยมันจะออก
ไม่มีเปรี้ยวเลย
เผ็ดขมเค็ม
ใช่ครับเค็มเผ็ด
ผม
ขมอ่าแต่ถ้าก้อยมะนาวก็ออกคล้ายๆแบบเปรี้ยวๆนำหน่อย
อ่า คล้ายๆกับอ่าก็ลาบที่เรากินที่ลาบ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 ไม่ลาบไม่สุก
ครับ ก้อยมะนาวจะไม่ใส่เลือดอาจจะถ้าอยากได้ได้สีสันก็ใส่นิดนึงครับ
ที่เขาบอกว่าทำง่ายแต่ไม่มักง่ายเพราะว่าอะไรไหม
เรียบง่ายแต่ไม่ได้มาง่าย
ดูคุณดูนี่เห็นไหม
อืม
คุณต้องคัดสรรมาก่อนที่มันจะก่อนที่คำว่าง่ายๆแต่คุณต้องไปเลือกเนื้ออย่างนี้มา
ครับ เนื้อสันกับเนื้อขาหลังที่มันจะมีความแน่นถ้าเนื้อเนื้อตรงนี้เขาเลือกตัวนี้เวลามันมันเดิน
อ่าเนี่ย นี่เวลาซอยเงี้ยเหรอ
นะฮะ
ตีปั๊บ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 ตีปั๊บปั๊บปั๊บเงี้ยอ๋อโอเค
เวลามันเดินมันจะใช้ตรงนี้ มันจะแน่นมาก แล้วก็เนื้อสันสันนอกจะจะนุ่ม
เวลาที่พี่ซื้อมาพี่ซื้อจากที่ไหนมามีที่ประจำซื้อหรือ
เรา ใช่
ฟาร์มที่แบบว่ามีการข้ามมาตรฐานหรือว่าอะไรไง
เราต้องแบ่งคือถ้าร้านเรามันใช้ตัวหนึ่งมันวันนึงไม่หมดหรอกเราก็มีพันธมิตร
ร้านที่เป็นขาย
ร้านที่เป็นพันธมิตรเฉพาะวัวของเราเลย
อ่าแต่พวกนี้เขาต้องบอกความสดไหมว่าห้ามฟรีซห้าม
ถูกครับ
แช่แข็งต้องคือเนื้อสดอย่างเดียวต้องไปกินสดอย่างเดียว
ถูกครับ ต้องเนื้อสด แต่ถ้าเราต้องการที่จะใช้เราต้องใช้อ่าน้ำแข็งไปข้างล่างก็ได้ระวางข้างบน
อ่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเอาน้ำแข็งโปะสีมันจะเปลี่ยนเลย
สำหรับคนที่เป็นคนดูรายการทำอาหารอยู่นะเรากินเนื้อดิบนะเราบอกว่าเนื้อวัวกินดิบได้เนื้อหมูกินดิบไม่ได้รู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าเนื้อวัวเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม อ่า
red meat คือเนื้อที่เป็นสัตว์สีแดง
อ่า
อย่างเนื้อหมูเรียก white meat ก็คือเนื้อที่เป็นสีขาวเนื้อที่เป็นสีขาวมีอะไรบ้างมีเนื้อหมูมีไก่พวกเนี้ยเขาไม่ได้กินอาหารอาหารฝรั่งเรียกว่า
อ๋อ
grain fed grain fed คืออาหารจากธรรมชาติที่เป็นหญ้าอย่างพวกวัวเนี่ยเขากินอาหารจากธรรมชาติมันจะไม่มีพยาธิแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อสีขาวเนี่ยเขากินพวกของที่เราผสมของเลยอะไรเศษอาหารกินหมด่
ครับ อ่า ครับ อาครับ
มันมีพยาธิเหลืออยู่แต่พวกนี้ไม่กินสัตว์ที่เป็นเนื้อสีแดงนกพิราบเป็ดพวกนี้กินดิบได้หมดเพราะว่าธรรมชาติการกินของเขาเขาจะไม่กินอาหารที่แม่งไม่มีของเสียมันจะเป็นธรรมชาติมันกินได้ไม่มีพยาธิแน่นอน
อื ม อืม ครับครับ
นี่คือสาเหตุไงครับ
อ๋อเป็นความรู้
ปลาเหมือนกันปลาน้ำจืดเพราะว่าปลาน้ำจืดอยู่ในน้ำเศษอาหารอะไรมากินหมดปลาน้ำเค็มกินแต่ปลาเป็นมันถึงกินดิบได้ไง
อ๋อนี่นี่
เพราะว่าเขาไม่ได้ห่วงว่าอะไรมันห่วงว่าพยาธิมันมาจากตรงไหนไม่ต้องกลัวกินดิบกินแน่นอน
อืม ครับ
ต้องไหมครับ แล้วยิ่งเป็นวัวของพี่เนี่ยธรรมชาติไม่ได้อยู่ในฟาร์มมาเลี้ยงด้วยหญ้ามายังไงกินดิบปลอดภัยที่สุด
ครับ อ่า ถูกแล้ววัวเนี่ยถ้าวัวอีสานหรือว่าวัวที่เราปล่อยเลี้ยงธรรมชาติมันจะมีความหนึบความมันมันจะต่างกับเนื้อโคขุนเลยโคขุนก็จะเหมาะกับการไปทำสุกมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นเนื้อเนื้อที่เขาปล่อยธรรมชาติเนี่ยมันมันก็จะน้อยมันเดินกินหญ้าเองใช่ไหมเชฟ
เออมันมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยตึงๆเอ
คนจะชอบกินเนื้อแบบนั้น เหนียวเหนียวหน่อยอ่า
อ
เวลามันจะมีความใสความเหนียวต่างกันกับกับวัววัววัวขุนอ่า
ใช่แล้วเรื่องนี้คุณทนต้องเข้าใจก่อนนะว่ากินไม่ต้องกลัวกินแน่นอนอ้าวไปลุยเลยนี่คือเนื้อเนื้อเนื้อขาหลัง
อ่า เนื้อเนื้อขาหลังในส่วนบริเวณขาหลัง
เขาบอกมีคนเคยบอกผมว่าการทำก้อยเนี่ยต้องห้ามปั่นเนื้อจริงไหมต้องสับอย่างเดียวจริงไหม
ผมว่ามันไม่ค่อยต่างถ้าเราเอาไปทำลาบให้มันสุกถ้าเรามาปั่นเนี่ยมันจะทำให้จับกันเป็นแบบมันละเอียดไปอ่ะมันจะเป็นก้อน
มันเป็นใยใช่ไหมมันเป็นใย
อ่ามัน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 ผมว่าไม่เข้า
ไม่เข้าต้องสับมา
อ่าฮะแต่ถ้าก้อยอ่ะใช้มือมันก็จะอร่อยเหมือนลาบเนื้อเห็นไหม
ใส่นี่ดอกเกลือก่อน
เรา จัดไปเลยครับแล้วก็นี่เลย
มะนาว
มะนาวก่อนเลย
ทำกับข้าวนะนี่ทำกินกันเองนะใครจะว่าอะไรเรื่องของเขาในครัวเขาใส่ถุงมือทั้งร้านไม่เป็นไร
ครับขออนุญาตเลย ครับ
อ่า
ร้านนี้ทำกินกันเองตามอัธยาศัย
จานนี้ก็คือที่กินกันตรงนี้แหละนะ
เออกินกันเอง
ตอนแรกไม่จะใส่ถุงมือนะเชฟบอกว่าบ่ต้องเลยบ่ต้อง
ผมว่าสบายสบายกินกันเองจะไปคิดอะไรบ้าง
เฮียนะ
โอ้ย
ไอ้น้องเองเอาเงินมาด้วยมึงแม่งโดนแก้วพร้อมกูมึงไม่ได้แล้วมึงเอาเงินมาให้กูด้วยแล้วเมียกูด่ากูจะทำไงพวกมึงแม่งงานไม่ทำหาแต่เรื่อง นี่รายการผมเป็นอย่างนี้จริงๆนะคนไม่รู้ที่รายการผมเป็นรายการเชฟแม่งกูเป็นเชฟกูต้องทำตัวเรียบร้อยกูทำตัวสไลด์มากนะ
นี่แหละมันมันมากผมชอบนั่งดูเวลาเชฟไปเจอใครอ่ะ
เฮ้ยนี่นะดูมันดูมะนาว
พี่ชอบตรงนี้เหรอคะ
มันดูมะนาวแล้วมันสุกนะ
เออไม่มี
พี่บอกว่าสุกจากมะนาวอ่ะดูมะนาวแล้วมันแบบ
แล้วพี่ไม่ใส่มันเพิ่มน้ำเลือดเหรอ
สุกจาก เอาน้ำออกออกเลยเพราะว่าเราอยากให้มันแห้งๆแล้วก็
เหรอ
ก็คัด
มันต้องคั้นออกเหรอ
เอาออกเลย
นี่เคล็ดลับความอร่อยหรือเปล่าหรือว่า
นี่เคล็ดลับเหรอ
หรือว่าต้นฉบับเขาก็คั้นน้ำกันอย่างพี่
ไม่บางคนไม่ไม่ทำบางที่ไม่ทำ
เจอกัน
เฮ้ยต้องคั้นน้ำออกด้วยเหรอ
ครับเชฟเหมือนเรา
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าเขาไม่มักง่าย
เหมือนเราก้อยปลาใช่ไหมเราก้อยปลาอีสาน
อ๋อ
เขาจะเอาแบบขันออกเสร็จขันนี่เสร็จเขาจะไปใส่ต้นเออเขาจะใส่ไอ้รังมดแดงอ่ะให้มดแดงมันฉี่ใส่
เหรอ
เฮ้ย
กัดกัดให้มันจนซีดอ่ะนั่นแหละ
ใครชอบอาหารอีสานคอมเมนต์มานะเดี๋ยวมาถ่ายใหม่
ท่านนั้น
พี่สะดวกให้มาบ่อยๆไหม
สบายมากสบู่เลยมามา
สบายสบาย
สบู่เลย
สบู่เลย
ชอบถูไงนี่ก็ชอบขัดด้วย
ขออีกรอบหนึ่ง
โอ้ยทำไมซอยไม่เก่งเลยวะ
เออ
ซอยแม่งนี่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 คนซอยเก่งต้องซอยไง
ซอยไงคะ
ซอยดิ
ปึ๊บ
<coughs> โอ้
โอ้อย่างเงี้ยพ่อไม่ติดทีมชาติไทยหรอกแล้วมี
ย ซอยแบบเชฟเลยเชฟหั่นหั่นปั๊บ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 แบบเชฟอ่ะ
คุณซุบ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 สิ
ตะไคร้มันใหญ่ตะไคร้มันใหญ่
เราต้องให้มันใหญ่
อืมไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวแยก
ยายถนัดของเล็ก
นี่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 ยาย
อืมนี่
เนี่ยกินเข้าไปกันแก้วนึง
รายการอะไรวะเนี่ย
เอาให้หมดเลยให้หมดเลยเออ
เออ
เห็นหรือยังมันไม่ได้เกี่ยวกับแข็งใหญ่ไม่ต้องการแอลกอฮอล์
ขอสองรอบนะเมื่อกี้
บีบมะนาวสองรอบเหรอพี่
ครับ
ก็คือว่าบีบแล้ว
ถ้าทุกในร้านทุกจานทำแบบนี้เหรอ
ไม่การนี้จานแรก
เอ้า
เอา เกียร์เคไปอีหยังวะแล้วคราวนี้คราวนี้ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ทำทุกจาน
ในร้านทุกจานทำอย่างนี้นะถ้าเราเห็นอย่างนี้กินได้นะถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นมันทำอย่างเงี้ยกูว่ากูกล้ากินนะเพราะว่ามันไม่มีเลือดแล้วตั้งแต่ตับที่เปิดมากี่ปีแล้วพี่
สามปีกว่าแล้วครับเชฟ
สามปีกว่า
ใช่สามปี
ตอนนี้นี่มีเก้าอี้มากี่ที่นั่งอ่ะที่ผมดูเกือบสองร้อยนะ
จะสี่แล้ว โอ้ ไม่ถึงไม่ถึงหกเจ็ดสิบแปดสิบ
คุณใช้อะไรกูว่าเจ้าของร้านแม่งเคยอยู่ร้านบอกว่า
ดูดิ
พี่ที่พี่เห็นบางเนี่ยหนึ่งเนี่ยสี่ห้าโต๊ะเนี่ย
ครับ
สี่สิบตรงกลางหกสิบประมาณร้อยเจ็ดสิบที่นั่งพี่รู้ว่าร้านพี่ร้อยเจ็ดสิบที่นั่ง
ไม่น่าถึงหรอกเชฟ
ไม่ถึงเลยพี่นับอ่ะ
ถึงแล้วอ่ะอันนี้อันนี้หนึ่งสองสามสี่ฮะ
แปดหกยี่สี่สามสิบสี่สิบสี่สิบห้าคนฝั่งนี้ใช่ไหม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ตรงกลางยังเจ็ดสิบ
แล้วก็ตรงกลางข้างใน
ตรงกลางในเฉพาะล็อกขวาเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่สี่สี่คูณเจ็ดยี่แปด
อ่าแล้วก็ห้องแอร์ห้องแอร์น่าอยู่ประมาณยี่สิบโต๊ะนะ
ก็เท่ากับ
ครับ
ยี่สิบโต๊ะก็ต้องหกสิบคนหกสิบที่นั่ง
ถึงไหม ถึงไหม
แต่วันหนึ่งอ่ะ
ถึง
อ่าแล้วก็
ไม่ถึงไม่ถึงสิบที่นั่ง
ข้างนอกก็อย่างใหญ่เลย
ข้างนอกก็เออ
แม่จะสองร้อยที่นั่งเหรอเจ้าของร้านร้านที่แบบเออผมถามจริง
แรก
นี่ร้านคุณนายป่ะ
ๆร้านนี้แหละแรกๆอะเชฟหรือว่าตอนนี้ก็คือถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อะต้องถือยืนบัตรคิวเลยนะอันนี้มันเพิ่งเสร็จตรงนี้
อ๋อนี่เพิ่งสร้างใหม่ฝั่งนี้
เพิ่งสร้างใหม่มันก็เลยพอดีแหละ
เราต้องบัตรคิวไอ้มีเปิดร้านใหม่ที่ไหนพี่ตรงที่บอกเปิดร้านใหม่
แจ้งวัฒนะครับ
แจ้งวัฒนะอย่าลืมไปตามกัน
สาขาใหม่นะครับเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับ
สาขานั้นมียำหอยมีหอยแครงด้วย
นี
อร่อยแน่นอนเพราะว่าสูตร
่
เอามาจาก
เดียวจากร้านกูแต่พี่อีทไม่จะขายราคาถูกกว่ากู
เนี่ย
อ้าว
นี่เชฟ
ของจริง
ยังยังไม่ปรุงยังไม่ปรุงยังไม่ใส่อะไร
ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์
เพราะแล้วอย่างนี้ผมจะใส่อันนี้เข้ามาหน่อยนึงคือให้มันเกิดช่องว่าง เอาหั่นบางกว่านี้
เราใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปในร้านขายกี่บาทจานหนึ่งอะ
ในร้านขายกี่บาท
ว้า
ก้อยมะนาวเท่าไหร่
นี่เจ้าของร้านหรือเปล่าวะพี่
ร้านพี่ปะเนี่ย
คุณอะ
ครับ
กำลังทำนานะผมบอกคุณหลายครั้งนะว่าอย่าทำอย่างนี้นะ
มันเปลี่ยนราคา
ก็โอเคบางทีเราไปกินก้อยร้านอื่นอะข้างทางขายอยู่ประมาณผมมั่นใจว่าราคากลางประมาณอยู่หกสิบบาทถึงเจ็ดสิบบาทตอนนี้นะเพราะว่าเนื้อราคาขึ้นสูงถูกป่ะแต่เขาจะไม่ทำสะอาดและละเอียดพี่อีทบีบน้ำออกไปอะสมมติว่า
อืม อืม ฮะ
ปริมาณ
ปริมาณอัตราส่วนเนื้อสามขีดมันอาจจะเหลือประมาณสักขีดครึ่งขีดแปดแปดสิบกรัมอะไรแบบนี้นะ
ไปแล้ว ถูก ครับ
มันก็ส่วนหนึ่งนะ
มันต้องแห้งๆอย่างนี้ครับ
นี่
เฮ้ย
ตะไคร้ใบมะกรูดพริกป่นชูรส
ครับ
เราเชื่อว่าคนไม่เคยกิน
เฮ้ยแค่นี้เลยเหรอ
เสร็จแล้วพี่
ก็เขาบอกแล้วทำง่ายๆแต่ไม่มักง่ายไง
ไม่ง่ายนะแล้วมึงแล้วถ้าวันนี้
ขอขอเกลือนิดนึง
เอาเปรี้ยวไหม
พวกคุณไม่ได้ดูช่องเรานะคุณจะไม่รู้เขาต้องบีบน้ำออก
เกลือนิดนึง
อืม
นิดเดียว
ปลาไหม
พอแล้ว
อืม
พี่ไม่ใส่น้ำปลาเลยเหรอ
น้ำปลาผมกลัวมันได้ได้กลิ่นใส่แต่เกลืออย่างเดียว
กลิ่นมันไม่อร่อยใช่ไหม
อืม
เป็นเกลือที่พี่บอกว่าต้นตำรับไงเป็นเกลือ
เชฟโน้ตขาลอง
เชฟเชฟต้องลองก่อนว่ามันเอาเอาปรุงเค็มอีกไหม
อืม
บินญี่ปุ่นนะเรา
มันมันมันไม่แรงไปมันไม่จัดจ้านนะเติมไหม
อืมผมว่าต้องเค็มอีกนิดนึง
อ่าเติมพริกเติมนี้ไหม
พริกนิดนึงพี่
อ่า
ความจริงอร่อยแล้วนะแต่กูกินเบียร์เข้าไป รสชาติมันต้องใช่ไหม
นี่
มันต้องแบบกับแก้มแล้ว
ยายเราสองคนมันเราเซน
เตรียมจานนะเตรียมจานสาวๆ
สาวๆเตรียมจานอ่ะ อ่าลงมาน้องเดินมานี่จ้ะ
ผมบอกจริงๆนะเกิดมาผมไม่เคยกินเลยนะเพราะผมไม่ผมกลัวผมไม่กล้ากิน
จริงเหรอครับ เนี่ยผู้ชมต้องเป็นปูอย่างเงี้ย
เฮ้ยเอาผู้หญิงเข้ามาไม่เอาน้องไปเอาเอาผู้ชายน้องผู้ชายไว้เอาไป
เชิญเชิญนะ
เอ็งเข้าไปห้องกูทำไมวะ
<laughs> เขินเลย
เกิดบ้าอะไรเมียฆ่าเนี่ยพี่เฮ้ยเพราะ
บ้านบ้าน
เพราะว่าเรากินก้อยนะปกติไปกินผมไม่กล้ากินอะไรพี่ผมใส่เลือด
ครับ อ่า
แล้วมันเจิงแต่อันเนี้ยไอ้แม่มึงกิน
เฮ้ยแต่มันดูแต่มันดูแต่มันดูไม่ดิบเลยนะพี่
ฮะ
มันดูไม่ดิบเลย
มันอร่อยมากด้วยมันเปรี้ยวด้วย
ใช่พี่ก้อยมะนาวโบราณ
นี่เราไม่โดนความร้อนเลย
ไม่มีเลย
โยนนะโยนแบบเมื่อกี้
โอ้ยจ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
สาวกินไหม
เฮ้ย
กินเนื้อเป็นไหมมา
เอากินลูกมา
มาชิม
พี่อันนี้อร่อยจริงว่ะ
อันนี้ง่ายๆง่ายๆนะเชฟสำหรับกับแก้มนะพอกับแก้ม
โอ้โห
เหมาะกับเบียร์มาก
อร่อยจริงๆนะ
ขอบคุณครับเชฟ
นี่เก้าสิบบาทเองเหรอ
มันเหมือนสุกโดยวิธีธรรมชาติเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันไม่
สุกโดยมะนาวไปเลยอ่า
จะไม่ได้ถ่ายแล้วนะ
มันเหมาะกับเบียร์มาก
เราก็ไม่หายแดกไม่อยู่แล้ว
แต่ต้องต้องเผ็ดกว่านี้นะได้อยู่
อืมจากใจนะนี่คือจานแรกที่กินแบบน้ำหมักน้ำคำอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้อวยนะ
ขอบคุณเชฟมากครับขอบคุณเชฟครับ
จริงพี่อร่อยจริงไม่เคยคิดว่ามันจะอร่อยด้วยเนี่ย
อร่อยจริง กินดิบก็กินได้
อืม
ยายยายรอเลยยาย
อุ้ยยายออกจากวงการเราไป
ยายโอ้ยายแผ่วเอาเบียร์มาลูก
นี่ไงแก้วใหญ่
เอาเหรอ แก้วยายเหรอ
โอ้ให้ตาย
อืม
อย่างแรกคือคุณภาพเนื้อต้องดีมากนะอย่างที่สองคือผมว่าวิธีการทำของพี่มันตั้งใจทำมันละเอียดมากนะปีตรงดาวผมมั่นใจว่าคนที่ดูอยู่นะ
ครับ
มึงเอาไปขายออนไลน์นะ
อื
ในตลาดไม่มีใครทำนะ
มอืมอืม
มึงชนะเลยนะโอ้ขอบคุณลูกพี่จริงๆครับเมนูสุดซอย
ไม่ได้ยากนะ
สุดยอดครับ
เชฟครับ
ไปเอาต่อไป
เชฟจิบแล้วก็บอกว่าน้ำ welcome drink เพื่ออาหารอีสานมีที่นี่ที่เดียว
ผมดูช่องพี่มาแม่งแม่งกูคิดว่ากูไม่ดูอ่ะแม่งจะให้กูหรอให้กูกินอีก
โอ้ย
welcome drink
อะไรวะ
แม่งคิดมันเป็นน้ำสาหร่ายหรือไง เดี๋ยวจะหาผมแม่งไม่ถึง
อันนี้คือดีเอามาปรุงเอามาใส่ลาบใส่เนื้อใส่ก้อยใส่เพื่อ
นี่สดๆเลยเหรอพี่
ไม่ไม่เขาปรุงมาแล้วนิดเดียวนิดเดียว
สุกแล้ว
นิดเดียว
สูบหน้ารอเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไอ้เหี้ย
นี่
เอากินเบียร์ตาม
เฮ้ย
กินเบียร์ตามกินเบียร์ตาม
เป็นไง
ผมกินได้เฮ้ย
ไม่เป็นไงขมไหม
ภายใต้ความขม มีความหวานอำลำอยู่
ใช่ใช่
ก็กูดูช่องเขามาคำพูดเนี้ย
หวาน หวานอำลำขมแต่ขมอำลำ
เอ้ยของอำลำพี่หวานอำลำแต่มันมีความหวานอยู่นะเขาปรุงมาแล้วใช่ไหมพี่
อืมขมขมจนหวานเขาปรุงมาแล้วเขาจะใส่ความมีสูตรของเขา
ที่มันคือไม่มีกลิ่นคาวพี่ผมกิน
ข้าวอะไรหนักอ่ะ
ผมกินคนกินลาบขมผมบอกเลย
ครับ
ผมกินอยู่แล้วคือเราเป็นเชฟอะเชฟส่วนมากทุกคนอะพี่เห็นในร้านนี่ไหม
จริงเหรอ อ่า ครับ
อุบลแจ่วฮ้อนอะ
อ่า
ที่เหงือกเหงือกเหงือกทอดอะคนที่พาไปกินอะคือเชฟยอดเชฟร้านสอนไปชริน
ครับ
เพื่อนกันแม่งก็บอกเฮียกินร้านนี้เชฟทุกคนกินอย่างนี้
โอ้ อื
ผมต้องการรสชาติที่แบบ
ม
มันที่สุดอะพี่เออมันเป็นอย่างนี้ทุกคนเชฟอะบอกเลยอร่อยไปลุยเลยพี่
บ้าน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  อืม อันนี้เลยตีไฟตีไฟอันนี้นี่ที่สุดของเนื้อแล้วเราต้องคัดเอาเสือร้องไห้ที่มันเป็นแบบ
ลุย
ติดมันหน่อย
เสือร้องไห้อะถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเห็นนะขึ้นรูปไปแบงค์ปิ๊งครึ่งหนึ่งของเนื้อคือมันมันคือส่วนตรงยานตรงคอมันอะ
อ่า นี่ตรงนี้เลย
ตรงอกที่เป็นยันยานอะ
ยิ่งไปเจอตรงที่ว่าเรียกว่ามะพร้าวมันอ่ะโอ้โห
มะพร้าวคือหั่นครึ่งออกมาแม่งครึ่งหนึ่งมันมัน
มันหมดตั้งแต่ในโครงแล้วนะคำว่าซอยจุมันมาจากตอนที่คนอีสานเวลาทำบุญทำงานบุญงานเทศกาลชาวบ้านก็จะมาช่วยกันเมื่อก่อนถ้าได้กินเนื้อถือว่าเป็นงานใหญ่มากกำลังแล่อยู่เนี่ยไอ้คนทำมันก็อยากกินน่ะเฮ้ยเอาไงดีวะก็เลยเอาพริกข้าวคั่วเอาอะไรนี่แหละต่างๆก็มาเออก็จิ้มจิ้มคาโครงไปเลยเ
อืม จิ้มกินเลย
ก็คือแล่อยู่
ขาเรียกว่าจุคาโครง
นี่ดูดิดูดูสีเนื้อนะนี่นะ
เนี่ย ดูนี่นี่นี่อ่า
ถ้าเกิดว่าเนื้อวัวที่เป็นธรรมชาติมันจะออกเหลืองนี้
อ่า
ถ้าเป็นแบบว่ามัตสึสกะที่เขาเลี้ยงในฟาร์มอ่ะเขาให้ไขมันเสริมมาจะเป็นเนื้อสีขาวแบบขาวไปเลย
อืม ครับ อ่า
ที่มันเป็นวัวก็เป็นสีเหลืองอย่างนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถูกไหมที่มันเป็นที่กินอาหารธรรมชาติอ่ะ
ครับ
ถ้าเกิดกินที่ออสเตรเลียจะเป็นอย่างนี้สีนี้อ่ะไป let's go
เกลือเนี่ยถ้าต้องเป็นเกลือแบบนี้ถ้าเป็นเกลือที่เราซื้อตามอ่าไปซื้อตามมันนั่นเกลือแบบเล็กๆมันจะเค็มมาก
ต้องดอกเกลือนะ อย่าไปเกรงใจใส่เหอะพี่ไม่ว่ากันผมกินได้
เค็มเกิน นี่ครับ
ใส่เลยอย่าไปเกรงใจกันชูลงชูรสใส่ไปเถอะอร่อยดี โอ้โหนี่มันรสหนักว่ะ
มันต้องรวนหน่อยครับอ่าเปิดไฟยังอ่าใส่เลยป่ะ
อ่าเปิดไฟ
ใส่ใส่เลยใส่เลยจะได้ข้น
เดี๋ยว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 
ใส่ฟองเยอะลูกไม่ต้องกลัว
ให้มันสุกๆกันแล้วใส่อันนี้ใส่จะจบแล้ว
ใส่ไปเลย จริงจริงกินเบียร์ต้องกินฟองเยอะเดี๋ยวมันติด
เนี่ยฮะ ของผมเนี่ยจะรวนก่อนแต่บางคนเขาจะอ่าแล้วแต่สูตรใครแต่บางสูตรเนี่ยเขาจะรวนให้เสร็จแล้วค่อยมาปรุงอันนี้
Thank you thank you
อันนี้อันนี้ของผมจะปรุงพร้อมรวนเลย อู้ขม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 เอาอีกเอาเอาอีก ลืมไปเดี๋ยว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 
เอานี้
กินกินกิน
ข้างๆมีถังขยะอยู่
กินเออ
มึงผมมากเลยเหรอพี่
ไม่มากหรอก
นิดนึง
อ้าวผมผมใส่เพิ่มเทออกใส่เพิ่มอะไรวะกูงึดเลยอีหยังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
เฮ้ย <laughs> อร่อยลูก
เนี่ย
เดี๋ยวพี่จัดให้กิน
เอาแบ่งกันวะ
เอ็นดูเอ็นดูน้อง
เนี่ยช้อนเนี่ยยายก็ตักไปแล้วอาจจะมีน้ำยายน้ำลายยายนิดหน่อย
น้ำยาย
ช้อมไหมช้อมเขาเรียกว่าช้อมช้อมไงช้อม เรียกช้อม
ชิมหัวโจ้ อันนี้เลือดถ้าเราไปเอาบางร้านเนี่ย
เหงื่อออก
โอ้โอ้โอ้ยกมือพอ เอาเอาเสร็จแล้วครับ
ไม่เหงื่อยายหมายถึงเหงื่อ
ผมจะพูดทำแค่อะไร ไว้หน้ากูหน่อย เนี่ยฮะอันนี้อันนี้สำคัญเลย
พูดต่อย
เพื่อจะให้มันช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตวิวอ่ะ
ให้มันดูแบบลอยๆแล้วข้นๆนิดๆใส่ขั้นตอนนี้แต่บางคนเขาจะใส่ก่อนเลยนะแต่ผมอยากรวนแล้วก็ไม่เอาไว้นานคือเลือดบางที่ที่เราไปซื้อมันจะเค็มเค็มอยู่แล้วต้องระวัง
เพราะว่าเขาใส่เขาใส่สารกันแข็งมา
จะปรุงมาด้วย
เห็นป่ะเลือดถ้าเกิดเป็นวัวคนทำชาวบ้านทำเขาจะเอาตะไคร้ใบมาใส่ใส่เพราะว่ามันจะการให้เลือดมันเป็นริ่ม มันจะไม่แข็งตัวที่เขา ตำตำมาใส่ลงไปอ่ะ ใช่ป่ะ เอากินเลย เอารสชาติที่ลูกพี่พอใจไปปรุงใส่เลยไม่ต้องกลัวใส่เลยแต่ละพอกินเลย
เค็ม
เค็มไม่ใช่ไปเอ้ยเค็มโอเค
เอาเลือดใส่ไงเค็มมาจากตรงนี้เปล่าวะ เออเค็มจากเลือดเลือดมันเค็มอ่ะ
เลือดเค็ม
เออว่าแล้ว
เลือดโคตรเค็ม
เออ ทำไมเลือดเค็มวะ โจ้ ยังไง น้ำเติมไหม
เลือดมันเค็มไปหน่อย
เติมน้ำเติม
พริกเข้าไปยายพริกเข้าไป balance พริกไปเออ นั่นแหละ นี่นี่หมดจานเหมือนกันเฮียลาบเปรี้ยวหมดเหมือนกันอย่างอื่นไม่กินเลยกินลาบเปรี้ยวหมด
เนี่ย ชมดูครับ
ก้อยก้อยเปรี้ยวหมดไอ้ห่า
น่าดีจังเลยอ่ะ
พอพอพอพี่พอพอพอ
โอเค
มามามา
ยังไม่เสร็จต้องเอาผักชีด้วยก่อน
เอาชีไว้หน้าเหรอ
โรยไงให้ฮาสามสี่
โอ้ยาย
อันปิดได้
เอาเลย
โอ้ย
เอาเลย
ลองเบิ้ง
ยายแม่งสุดซอยไทยแลนด์ประเทศไทยว่ะไปดูพี่ขออนุญาต อืม เต็มที่ไป
น้ำใส่ ต้องน้ำใส่
เฮ้ย
เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่หน่อย
ไอ้
น้ำใส่เอาน้ำมา
ไม่เลือดแม่งเค็ม
เลือดมันเค็ม
ผมว่ามันกำลังดิ้งดิ้งทำไมดึงดอก เฮ้ยแต่ผมว่าเนี่ยมันผมว่าความอร่อยมันอยู่ที่ชิ้นส่วนเห็นไหมพี่อีทเขาหั่นอะเนื้อชิ้นมาพอดีพอมันสุกมาพอดีแล้วผมกูเป็นคนสายกินมันนะมึงนะ
พี่เขาไม่ได้หั่น
ใครหั่นลูกน้อง
ยายยายเนี่ย
ยายเห็นพ่อ
เคลมเครดิตไม่ได้นะ
อืมอันนี้อร่อยแล้วอร่อยจริงไม่ขมเลย
ทำไมอ่ะ
ใช่
แซ่บอีหลี
ยิ่งยิ่งไปเจอขมเจอเค็มเข้าไปพวกจะเค็มหนักอีกนะ
อันนี้บอกเลย
ได้ข้าวเหนียวกำลังดี
ใช่ไหม
มัน
ร้านขายชื่อเมนูอะไร
ก้อยเสือคั่วนี่แหละ
ต้องสั่งอร่อยมาก
เออ
มันกรึบๆอะอะไรอ่ะ
มัน
นี่แหละคือจากเสือมันนี่แหละ
เหรอ
อืม
พี่ดูผมกินเนี่ยผมกินผมกินแต่มันผมชอบกินอย่างเงี้ยคือมันอันนี้มันจะทำให้แบบมันเด้งมันกรอบมันไม่ได้เหนียวมันให้มันอร่อยจัดเลยนะกูบอกเลยนะ
ขอแก้ไหม
ขอสูตรหลังบ้านจากเชฟอยู่ทำไงให้เสือมันนุ่มมันเด้ง
ไม่ต้องแล้วพี่ถ้าทำแบบนี้ใครบอกเหนียวบอกไม่ต้องแดกไปแดกอย่างอื่นไหม ถ้าทำรสชาตินี้นะแล้วก็เออบอกเหนียวนะบอกไม่ต้องแดก
อืม
อันนี้จะอร่อยแล้ว
ถ้าเด้งกว่านี้ต้องกระโดดกินแล้วนะพี่นะ
บอกเลยส่วนตัวนะอันนี้คือแบบอร่อยจัดอะ The best
แต่ แต่กินกับข้าวหลามไม่เข้านะ
ข้าวหลามมันต้องนู่นไม่ต้องยายยายเขามีข้าวหลามของตัวเอง
ถ้ากินกับข้าวหลามไม่ไม่เข้ากินกับข้าวโพดก็ไม่เข้าเหมือนกัน
ต้องกินกับข้าวเหนียว
ใช่ครับ
มึงไปตีกูหลังร้านนะ
<laughs> ร้านตรงนี้อยู่ตรงไหนพี่คลองสามดรีมเวิลด์
ครับ
เนี่ยมึงเห็นอะไรเนี่ยดรีมเวิลด์ไหม
อันนี้ผมก็ให้เขาเช่าอยู่
พี่ให้เขาเช่ามากี่วันกี่ปีละ
ถ้าเขาเช่ามาตั้งแต่เปิดนะครับพี่
ร้านเนี้ยมันทำแบบว่าให้เขารู้ว่าเจ้าของดรีมเวิลด์อยู่นี่
ใช่ครับตรงนี้กำลังตกลงจะซื้อแล้วเขาขายไร่ละประมาณหกสิบล้าน
ซื้อมา
อยู่ในช่วงต่อร้านกันอยู่เอ้ยต่อรองกันอยู่
เหลืออะไรพี่
ผมต่อเขาไปไร่ละห้าแสนเขายังแบบน่าจะประชุมกันอยู่เงียบเงียบมาสอง
เมื่อวานเขาให้มาอยู่นี่
ให้อะไร
ให้
ให้รวย
ให้รวยไง
ไม่ได้ให้ราคานะ
ก็บอกให้รวยให้รวยนะให้รวย
ให้คุยมา
ใช่ใช่
รวยนะ
ไม่ใช่รวยคนเดียวด้วยรวยทั้งเจ็ดแม่
เออ
อะไรเจ็ดแม่
สุดยอดจริงโรเจ็ดแม่ด้วยแล้วอีกร้านหนึ่งที่เปิดตรงไหนพี่
ตรงแจ้งวัฒนะครับเชฟครับ
ได้ไหมนะ
ตรงเลี่ยงเมืองปากเกร็ด
ตรงนั้นมีเมนูเหมือนที่นี่ไปไหม
มีมันมีแต่อันนั้นอันนั้นก็จะมีเสริมขึ้นมาแบบอย่างปรึกษาเชฟนั่นแหละแล้วอยากมีอาหารอีสานสารที่มันฟิวชั่นหน่อยไปกินกับอาหารทะเลก็ได้เพราะว่ามันอาจจะเข้ากันได้และสิ่งที่อยากจะทำมีมีเซอร์ไพรส์มันจะเป็นงัวปิ่น งัวปิ่น
วัวหัน
เออไปมาจากทางสปปลาวเลยครับสวัสดีครับ
เอาคุณได้ครับเอาคุณได้
เดี๋ยวชิคคิดร่วมไปเลยเด้อพวกลาบพวกอันนี้เมื่อกี้นี่ ครับผม
เออแต่วัวหันนี่แม่งต้องไปถ่ายนะ
อืม
แม่งไม่มีใครทำเลยนะมีแต่เวียดนามทำนะเมืองไทยไม่มีนะ
ใช่ใช่ที่ลาวที่ลาวมี
เวียดนามเวียดนามทำต้องมากินวัวหันนี่แม่งจะต้องสุดยอดหมูหันนะ
วัวเขาขายมีเขี้ยวเลยนะสองข้าง
นะ
วัวเอ๋งเหรอ
ตัวขนาดไหนนะ
วัวเอ๋ง
อันนั้นหมาตัวห้ามวังเฉาหมาหันตัว วังเฉาหมาหันนั่น
หมูตั้งตั้ง
หูตั้งข้าง
ตั้งตั้ง
เดี๋ยวไปติดตามอีทได้มีที่สองที่นะมีที่นี่ที่นี่
ครับเชฟ ที่นี่
ส่วนเรื่องอาหารที่เนี่ยผมบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าคิดว่าเราเป็นคนที่ชอบกินอาหารนะไม่ต้องอีสานหรืออะไรก็ได้หรือชอบอาหารอีสานการันตีว่ารสชาติแน่นอนว่าส่วนตัวผมว่ารับประทานได้แน่นอนอย่างที่สองคือเขามีความได้ล้ำลึกในรสชาติมากกว่าที่อื่นที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราคิดว่าอาหารอีสานจะสกปรกไม่สะอาดการันตีว่าที่นี่เดินมาดูในครัวได้
ก็สกปรก
ไม่มีร้านอะไรก็ใช่ครับผม
อาด
ครับผม ไม่ดีแล้วพี่
<laughs>
ไม่รอดแล้ว
สะอาดสะอาด
ที่นี่คือ
หยอกหยอก
ร้านอาหารอีสานทั่วไปอ่ะเขาเปิดแบบว่าครัวเปิดแต่อันนี้แม่งเปิดมึงเดินมาดูเลยบอกเลยว่าสะอาดที่สุดแล้วอันนี้เป็นร้านที่เหมาะกับการกินที่สุดแล้วควรจะลองมาชิมสักครั้งหนึ่ง
ขอบคุณเชฟมาก
ชอบไม่ชอบเดี๋ยวว่ากันใครอยากได้สูตรอะไรคอมเมนต์มาถ้าเกิดเยอะๆเดี๋ยวมาขอลูกพี่ใหม่นะน้องนะขอบพระคุณมากเลยครับ
นี่ขอบคุณเชฟมากครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่
เมื่อกี้ให้เชฟให้ให้สูตรตับนุ่มด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใครจะมาให้กันได้อย่างเงี้ย
อย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขาพี่
ไปลองชิมด้วยทอดกระเทียม
โอ้ยใส่ให้เอาให้ทำแบบตับหมูนุ่มตับวัวนุ่มขึ้นไหมที่อื่น
ชอบจังนะชอบจังนะยายเนี่ยนะ
ที่อื่นเขาเขาใส่อย่างอื่นแต่ที่แกให้ไฮยีนมาให้พี่ไป
วะ
ใครยินอะไร
ปรับ
ไอ้นั่นมันน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ใส่นี่ ใส่บอกให้ใส่นี่
มันคนละอันไม่ใช่ไฮไม่ใช่ไม่ใช่ไฮยีนอันนี้ดูแล้วดาวนี่
เอาคนละอันเหรอ
จบละปิดเถอะ
ไปไปไปชนเดี๋ยวชนแก้วปิดหน่อยอ่าขอบคุณครับยาย
นี่นี่นี่ร้านเชฟโน้ตเวลาเขาเสิร์ฟ
อืม
เออยายรู้
เดี๋ยวตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะที่ร้านที่ร้านเขาเสียบอย่างนี้นะ
เป็นไร เจออย่างงี้หกแป๊บ
อย่างนี้เลยแล้วก็ แก้วแตกแต่บ่อยมาก ที่ร้านเสิร์ฟอย่างนี้แล้ว
ใช่
ยอดเลยครับ บ๊ายบายครับ
อะไรจ้า